ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องทับมาออนทัวร์ออนไลน์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเปี่ยมพงสารนะครับ ก่อนตรงนี้นะจะเป็นสะพานเก่านะครับ ตอนนี้เขาสร้างมาใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วนะครับ ค่อนข้างจะมืดแล้วนะฮะ คือบรรยากาศช่วงเย็นๆมืดๆนะครับ ที่สะพานเปี่ยมพงสารในเขตของ ตัวเทศบาล ของจังหวัดระยองนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ นี่นะ สะพานเปี่ยมพงสารนะครับ คือสะพานตรงนี้เป็นสะพานเก่าแก่นะครับ ก็ตอนสมัยผมยังเด็กๆอยู่นะครับ ก็เห็นสะพานนี้แล้วนะครับแต่สะพานนี้ เป็นสะพานไม่ใหญ่นะเป็นสะพานเล็กนะครับ แต่ตอนนี้นะเขาพัฒนาเขา สร้างให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนที่ผมให้ชมตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแม่น้ำระยองนะครับ ส่วนซ้ายมือตรงนู้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าสวนริมน้ำนะครับ ในจุดตรงนี้นะสมัยก่อนนะก็จะเป็น จุดที่นั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะครับของ พวกที่ อยู่ในเขตของชุมชนเนี่ยนะครับ แม่น้ำระยองตรงนี้นะก็จะไหลไปออกนู่นนะครับ ออกที่เจดีย์กลางน้ำนะครับ นี่นะฮะในจุดตรงนี้นะครับ ในจุดตรงนี้ที่เห็นสะพานเขียวๆนู่นนะครับ ในจุดตรงนู้นนะก็จะเชื่อมต่อ ไปออกที่ ถนนยมจินดานะครับ ที่เขาจะจัดงาน ทุกเดือนนะครับ เกี่ยวกับงาน งานสืบสานวัฒนธรรมกันเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ นี่นะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่ ส่วนหน้าถนนนะครับ ผมจะสังเกตเลยนะฮะสองฝั่ง ของสะพานนะก็จะมีช้างอยู่นะครับ ด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีทั้งหมด5เชือกนะครับ นะไล่จากฝั่งนู้นนะพอดีรถบังอยู่นะครับ อันนี้นะยาวมานี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด4เชือกนะครับสองฝั่งนี่นะครับสองฝั่งนี้ก็8เชือกนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยเขาจะมีช้างอยู่นะครับ ผมว่าตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอย่างดีเลยนะครับ ที่ สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาในจุดตรงนี้นะ จอดมาถ่ายรูปชมวิวตรงนี้ได้นะครับ ถือว่าบรรยากาศดีทีเดียวนะครับ ส่วนออกไปนี่นะครับ รถที่วิ่งออกไปนี่นะครับ ตอนนี้ก็จะไปเข้าในส่วนของตัวเมือง Rayong นะครับ วันนี้นะฮะ จะไปเข้าในส่วนของตัวเมือง Rayong นะครับ ถ้าจากเส้นนู้นนะครับ เส้นนู้นทลายวิ่งไปเรื่อยออกไปนู่นนะครับ จะไปออกของในส่วนของปากน้ำนะครับ ปากน้ำปากคลองนะครับ ก็จะ วน เลี้ยวขวาไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะก็จะไป ออกยังที่เจดีย์กลางน้ำนะครับ แล้วก็สะพานที่เป็นสะพานชมธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ ตรงนั้นนะก็จะมี หอเฉลิมพระเกียรติอยู่ด้วยนะครับ ใครที่ไม่เคยมานะฮะ ลองเข้ามาเที่ยวนะครับ ถ้ายิ่งช่วงเย็นๆแบบนี้นะฮะบรรยากาศดีนะครับ นี่นะ วันนี้ผม ออกมาซื้อกับข้าวด้วยนะครับก็เลย แวะ ถ่ายชมบรรยากาศกันนะครับ นี่นะเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีแสงให้เห็นอยู่นะครับ นี่นะมีรถวิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างจะ ร่มรื่นนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ